ก็อยากเห็นโลกเนี่ยให้ความสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นปัญหาในพม่านะเพราะตอนนี้โลกก็ความสนใจก็อยู่ที่ยูเครนกับตะวันออกกลางจริงๆแล้ววิกฤตการณ์ในพม่าเนี่ยก็มีความสำคัญ ที่โลกควรจะให้ความสำคัญด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าก็ unfortunately ความเร่งด่วนหรือการได้รับความสนใจเนี่ยในสายตาประชาคมโลกเนี่ยมัน ยังน้อยเกินไปซึ่งอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับว่า จริงๆเราก็อยากเห็นปัญหาเนี่ยได้รับความสนใจมากกว่านี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลไทยเนี่ยถือว่าปัญหานี้เป็นปัญหาสำคัญที่เราอยาก ผลักดันให้ได้รับการแก้ไขเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเราได้รับผลกระทบโดยตรงและก็แทบจะหนักที่สุดถ้าประชาคมโลกให้ความสนใจตรงนี้เนี่ย มากขึ้นเราก็คิดว่ามันก็จะมีส่วนที่จะช่วยให้ประเทศไทยเราแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในเมียนมาไปด้วยนะ